โอเคครับท่านผู้ชมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟางลั้นลานะครับ วันนี้ผมก็ได้ไปจัดขอบ มาใหม่นะครับ จะเป็น ที่จะไปปั้นใส่ร้อยยี่สิบห้าตลอครับ ก็เลยแบบซื้อใหม่เลยดีกว่า นี่ผมจัดเป็นแบบยกชุดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นขอบ ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นคอมดาวนะครับ คอมดาว เป็นคอมดาวแท้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าทำไมถึงเป็นคอมดาวแท้นะครับ อันนี้จะเป็น รหัสตอกนะครับ เขียนว่าคอมดาว ขอบสิบเจ็ดขนาด หนึ่งจุดสี่ dot extreme rim นะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบ ยังไงอะเหมือนสติกเกอร์นะผมว่า ก็เขียนคอมดาวเหมือนกัน extreme rim แล้วแล้วอันนี้ก็จะเหมือนแบบว่าพวก น่าจะเหมือนแบบพวกแบรนด์อะไรพวกเนี้ย เหมือนแบบเกี่ยวกับขอบเนี่ยครับ ก็ผมก็ไม่รู้ใครรู้ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสติกเกอร์ตัวนี้เขียนว่าคอมดาวนะครับ จะมีสติกเกอร์ตัวนี้ถ้าเป็นของแท้ แล้วก็พวกดุมผมก็เบิกใหม่ครับ แล้วก็ขึ้นซีลวดมาเลย ยางที่ผมใช้เหรอ ยางที่ผมใช้ก็จะเป็น ไอ อาร์ ซี นะครับ ผมเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่ามันมันสวยครับ หน้ายางมันลึกดีดู เห็นไหมครับ หน้ายางมันลึกมาก แล้วก็จะเป็นขนาดยางของผมที่ใช้ก็จะเป็น อ่า สองร้อย หรือ สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ขอบสิบเจ็ด แล้วก็ ยางเขา เขียนว่า Max Speed นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลต่อหนึ่งชั่วโมงครับ แต่ถามว่ามันก็เร็วนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ แต่รถผมวิ่งไม่น่าถึงนะ หนึ่งร้อยห้า ผมน่าจะวิ่งประมาณอยู่ที่ร้อย ร้อยหนึ่งน่าจะได้ครับ <laughs> ส่งต่ออ๋อนี่คงวิ่งไม่แรง ส่วนดุมนี่ก็เบิกใหม่ แล้วก็พวก ลูกปืนแกนข้างในครับ เห็นปะ แกนข้างในนี้ผมก็เบิกใหม่หมดเลย มาเป็นชุด ชุดนี้ก็สวยอยู่ เอาไปใส่ร้อยห้า หน้าหลังเท่ากันเลยนะครับ ขอบยางอะไรเนี่ย แล้วก็เบิกใหม่เหมือนกัน ขนาดยางเท่ากัน เพราะว่าเดี๋ยวไปใส่ ร้อยห้า อันนี้จะเป็นชุดสีน้ำเงินนะครับ อันนี้เป็นรถน้องผม ก็ผม ที่คิดไว้นะครับ จะเบิกชุดสีเป็นสีน้ำเงินทั้งคัน หรือว่าน้ำเงินดำครับ เพื่อนช่วยผมคิดหน่อยดี ผมคิดไม่ออกว่าจะเอาน้ำเงินดำหรือว่าน้ำเงินทั้งคันนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ก็อันนี้ตอนนี้ผม อยู่ขนาดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอ รอพวกบูธ บูธงานละคมมานะครับ เพราะว่าผมสั่งไปแล้ว อันนี้ก็เดี๋ยวลอง ลองทาบสีดูนะครับ ก็ถ้าสมมติเฟรมน้ำเงินนะคันนี้เป็นล้อ ผมว่ามันก็เด่นอยู่นะ แต่เป็นล้อซีดอะ ถ้าเกิดแบบว่าเพื่อนใส่แบบล้อเข้มนะ ผมว่าเฟรมชุดเฟรมจะแบบมองมืดลง แล้วก็ ถ้าเกิดแบบใส่สีซีดอะ แบบทองซีดอะ เฟรมเราก็จะเด่น แล้วก็ขอบเราก็มองสะอาดนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เพราะว่าสวยอยู่นะ ถ้าใส่สีน้ำเงิน น้ำเงินดำก็สวย ก็ไม่มีอะไรมากครับเพื่อนๆคลิปนี้ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องฟางลั้นลานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปให้เพื่อนดู เพื่อนๆดูนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ